ก็ต้องมี
นี่ก็เป็นการตัดสินแล้วก็ติดติดโบนะ
จะเป็น
โบแดง ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Sornor Channel นะครับ ผมสอนอพระเครื่องนะครับ คลิปนี้จะพามาชมงานประกวดพระเครื่องพระบูชาที่ พันทิพย์บางกะปินะครับซึ่งมีโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนอยู่สองโต๊ะนะครับ เป็นพระยอดนิยมชุดที่หนึ่งอยู่โต๊ะเก้านะครับแล้วก็พระยอดนิยมชุดที่สองอยู่โต๊ะสิบนะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่า มีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังหลวงพ่อเพี้ยนอะไรบ้างที่ส่ง ในงานประกวดในครั้งนี้ครับไปชมในคลิปนะครับ นี่แหละครับก็มีทีมกรรมการ โต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับก็มี ชุดยอดนิยมชุดที่หนึ่งก็จะมีโจ้จันประดิษฐ์นะครับรอรับพระอยู่นะครับ แล้วก็ ยอดนิยมชุดที่สองก็จะมีตัวรัชดาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับตัว
สวัสดีครับ
มีรายการส่ง บ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ยังยังไม่เต็มร้อยทุกรายการนะครับ
อืมครับ
ทั้งโต๊ะเก้าและโต๊ะสิบนะครับ
อืมโต๊ะของโจ้ก็น่าจะมีรายการส่งเนาะโจ้จะมีมี โจ้ก็มี นี่ครับก็มีมาร่วมกันนำวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะมาแนะนำในงานประกวดในครั้งนี้นะครับ ก็สักประมาณบ่ายสองก็จะปิด รับพระนะครับแล้วก็หยุดการขายตั๋วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมีกรรมการคอย มาดู ความเรียบร้อยของพระนะครับว่าพระแท้พระสวยงามแล้วก็ตัดสินติดรางวัล นะครับ มีหนึ่งสองสามนะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในนะครับบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรที่ส่งมาแล้วนะครับ อ่านี่ก็มีมาส่งนี้แล้วครับ หลายรายการครับ นี่ก็จะเป็นพระโต๊ะเก้าหลวงพ่อเพี้ยนนะยอดนิยมชุดที่หนึ่งเนี่ยอ่าน้องเขาก็จะรับเข้ามาตอนนี้ก็ส่งพระไปถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมยังมาไม่ครบหรือเปล่า นี่นะครับพระยังไม่ได้กลับเข้ามาในตู้บางส่วนนะครับแล้วก็ มีชุด ยอดนิยมชุดที่สองโต๊ะสิบนะน้องเขาก็ดูแลอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของ ผู้จัดงานนะ อ่าเขาจะคอยอำนวยความสะดวกนะครับคือลงบันทึกรายการนะครับลงในเล่มนะครับเพื่อที่จะไป อ่าพระที่ติดรางวัลก็จะไป ลงในใบประกาศนะชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้พระก็เริ่มทยอยเข้ามาอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ก็มีการปิดแมสนะครับแล้วก็มีการก่อนจะเข้ามาเนี่ยก็มีการวัดอุณหภูมิมีการตรวจเช็คนะฮะ อย่างค่อนข้างเข้มงวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นี่บรรยากาศข้างในนะครับ นี่นะ ก็จะมีการเว้นระยะห่างนะมีการปิดแมสทุกคนนะครับ นะ เมื่อกี้ผมเจอด็อกเตอร์นะฮะ ผู้จัดงานนะ นี่บรรยากาศ ครับเจอแล้วครับด็อกเตอร์เต้ยครับสวัสดีครับด็อกเตอร์
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะ
ครับ วันนี้เป็นยังไงครับบรรยากาศงานประกวด
ก็ยอดเยี่ยมมากครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทีมงานทุกท่านทีมงานทุกฝ่ายนะมันเป็นหลวงทีมงานกรรมการของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
ทีมงานของหลวงพ่อทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ
ในการทำทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทุก ๆ ครั้งนะฮะ
อืมครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วครับ
ครับเราจะมีการ
อ่าตรวจ
คัดกรองเนาะ
ใช่ครับคัดกรองก็คือ กรรมการทุกท่านต้องฉีดยามาแล้วสองเข็มนะครับ แล้วก็นักนักนักเรียนนายทะเบียนก็ต้องฉีดยาครบสองเข็มทุกท่านนะฮะ
อ๋อ ก็จะมีนะมีเจ้าหน้าที่
ทีมงานทุกฝ่ายต้องต้องฉีดยาหมดนะครับ แล้วก็กรรมการก็ตรวจ เอทีเค
ครับ
เพิ่มเติมครับ
ครับ แล้วครั้งต่อไปไปที่ไหนบ้างครับ
ครั้งต่อไปวันที่ สิบสอง สิบสาม มีนานะครับเป็นที่ตลาดทิพย์นิมิตรนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับเป็นการประกวดครั้งที่
ครับ อ๋อ
สิบหก นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
อ๋อสิบหก เห็นมีต่างจังหวัดชลบุรีก็มีเนาะ
ท่าน ครับก็ พอ มีนาเป็นที่ทิพย์นิมิตรนะฮะแล้วก็เมษาก็จะเป็นที่
ครับ อืม ชลบุรีหรือเปล่า
ชลบุรีครับ
อ๋อ
ที่ห้างวิกตอรี่ร่วมกับห้างเดอะสเตชันนะครับชลบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อครับก็นี่แหละครับดรเต้ยนะครับที่คอยดูแล
ครับ
เรื่องงานประกวดนะแล้วก็คอยอ่า ประสานงานให้ทีมงานสายพระเครื่องนะช่วยจะมาร่วมกันเผยแพร่นะครับก็ขอบคุณมากครับดร
ครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับ
นี่คือพระที่เข้ามาข้างในฮะจะมีเจ้าหน้าที่ เอาพระมาเรียงแล้วก็ลงบันทึกในเล่มนะครับเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับ เอาพลาสติกออกก่อนครับ ก็จะมาลงบันทึกในเล่มนะ เราก็จะมาเช็คว่ารายการ รายการที่เท่าไหร่นะครับหมายเลขลำดับ รายการเลขที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะลงชื่อเจ้าของพระ ชื่อฉายาและชื่อนามสกุล เบอร์โทรนะครับเพื่อที่ถ้าพระเขาติดรางวัลก็จะได้ ลงในใบประกาศให้ถูกต้องนะครับ นี่คือ ขั้นตอนนะงานประกวดพระเครื่องก็จะรับจากข้างหน้ามาแล้วก็เข้ามาข้างในนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่น้องๆเนี่ย มาลงชื่อนะครับ รายละเอียด นี่ครับ ก็อีก ไม่นานนะก็จะปิดการขายตั๋วและการรับพระเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของกรรมการ ตัดสินนะมาดู ความสวยงามของพระความสมบูรณ์ของพระนะเพื่อติดรางวัล แล้วก็ จะนำพระไปวางที่ด้านหน้าที่เดิมนะยกตู้นี้ไปนะยกตู้นี้ไปทั้งหมดนะฮะเพื่อให้เจ้าของพระมาชม ก่อนที่เราจะคืนเนี่ยอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับ นี่ครับ ทีมงานกรรมการโต้หลวงพ่อเพี้ยนนะครับอคัตธโมนะครับ นี่ครับ เสื้อทีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานกรรมการนะที่มาเปลี่ยนกันแล้วก็มาพักนะฮะ เปลี่ยนกันก็จะมีพี่เกียรตินะนี่พี่เกียรติการบินนะฮะพี่เกียรติพี่ใหญ่เรา อันนี้ก็เป็นครูเปรมนะครูเปรมเปรมวอทอนะแอดมินแล้วก็เป็นโฆษกชมรมนะครับท่านนี้ อันนี้ก็จะเป็น โยบางขามนะครับโยบางขาม โน่นโน่นไอ เพชรพระเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่คุงบ้านหมี่ครับคุงบ้านหมี่แล้วก็อันนั้นแชมป์แชมป์พระเครื่องนั้นตามนะตามลพบุรี
เหมาไปเลยที่สนามยิงปืน
นี่นะครับ
ทำการตัดสินแล้วนะครับเริ่มทำการตัดสิน
พี่เกียรติสองเลยวางเลยวางพี่
อันนี้พี่เกียรติการบินนะครับกำลังทำหน้าที่อยู่ <coughs> บรรยากาศโดยโดยรอบนะครับของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมนะครับ กำลังตัดสิน
สีนะ แต่ว่า กู
หนึ่งสองใช่ไหมพี่
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งแต่ว่าลองดูอีกทีเพราะว่าผิวอันเนี้ยจมูกอันเนี้ยแตกนิดนึง แต่อันเนี้ยผิวแทบแทบจะไม่ไอ้นั่นเลยดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
นี่ก็เป็นทีมงานโต้หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
ลุง
พี่โจ้สองพี่โจ้สองครับพี่โจ้
อันนี้ก็จะมีโจ้จันประดิษฐ์นะครับแล้วก็จะมี เกียรติการบินนะครับ
ตอนนี้ก็ มีอาจารย์โจ้
อันนี้ก็จะมีแชมป์นะครับ
จันประดิษฐ์นะครับ ทำหน้าที่ มีครูเปรมวอถอนะครับแล้วก็ คุงบ้านมี ตามลพบุรี โยมุก แล้วก็ แชมป์บ้านมี แล้วก็เพชรพระเครื่อง
นี่เป็นบรรยากาศการตัดสินแล้วนะครับ คือวันนี้มันฝนตกเลยครับบรรยากาศการเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกนะ
อ่ากรรมการเชิญฝั่งนี้ท่านหนึ่งครับ ช่วยช่วยแปดเหลี่ยมฝั่งนี้ท่านหนึ่ง
ก็เลยมีการส่งพระ ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่า มีการส่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อันนี้ชุดเดียวใช่ไหม
โต๊ะละเกือบสามสิบองค์
อ๋ออันนี้คนละรายการใช่ไหม
แยกแยกเนื้อแยกแยกเนื้อป่ะ
ผมถึงไม่ติดไง ถึงไม่ติด
ที่เจ็ดการบิน
บรรยากาศนะครับบรรยากาศการตัดสินพระเครื่องนะครับ โต๊ะเก้าและโต๊ะสิบนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม
ตามนั้น
แชมป์ครับโต๊ะสิบนี่จำนวนส่งกี่องค์ครับ เช็คหน่อยครับ ยี่สิบ ยี่สิบสององค์นะครับโต๊ะสิบ โต๊ะเก้ากี่องค์ครับ โต๊ะเก้าจำนวนยี่สิบสามองค์นะครับตอนนี้
สององค์อ่ะ
วันนี้บรรยากาศก็ ค่อนข้างจะไวหน่อยนะครับ ค้านต่อสายตาไหม อันนั้น เป็นไง ดูดูอีกทีทีเป็นไง
ดูจมูก
ตอนนี้กำลังรีเช็ครายการให้ถูกต้องอยู่นะครับ
โต๊ะนู้นเสร็จแล้ว นี่ทีมงานโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับกรรมการรับและตัดสินพระนะครับ มาช่วยกันดูนะถ้าพระสวย ใกล้เคียงกันและสูสีก็จะหาจุดตำหนิของพระเครื่อง รายการนั้นๆนะครับเพื่อ ตัดสินรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามต่อไปนะครับ
เบอร์หนึ่งเป็นห้าหก
นี่
ก็ต้องมี
นี่ก็เป็นการตัดสินแล้วก็ติดติดโบนะ
จะเป็น ถ้าไม่มีราคา
โบแดง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆงานประกวดในช่อง Sornor Channel ครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เหนียวอ่ะเหนียวอ่ะ สวยจริง ใครเนี่ย สวยนะ